ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจำางดดวันที่6มกราคม2565ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้นะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนขับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไมพ่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ